ครับ ส่องดีๆอะลูก
นี่มานั่งตรงกล้องหน่อยส่องกล้องให้ตรงไอดินหน่อยแม่จะคุยด้วยเออ
แล้วน้องดาวไปอาบน้ำแล้วครับ
ครับ
แล้วมีวาเนาะ
เออสะอาดน้ำ
อาบน้ำอยู่ปะหรือว่าไปอาบเดี๋ยว เอา กินแล้วแล้วก็เก็บด้วยนะดิน กินเก็บ เจ็บโต๊ะด้วยนะเนื้อเลอะเทอะนะ ปลากวนโจ้ตัวให้โต๊ะตัว
เขายังกินไม่เสร็จไหมอ่ะ
อืม
ข้าวยังเหลือ
มันกินน้ำมันมดเดียวลูก
ข้าวยังอยู่เยอะอยู่เลย
กินข้าวน้อยเดียวเหรอกินกับนักเหรอในข้าวเหลือเยอะเลยน่ะ อ่ะกินแต่กับเหรอ
กินอะไรกับโดนัทอ่ะ
อืมนี่ค่ะ
กินยังไงข้าวโดนัท
มันมีข้าวโดนัทกุ้งไง
อ๋อโดนัทกุ้ง
ไอ้นี่ยอดแม่เพราะว่ากินหมดเลยเดี๋ยวมันต้องเหลียมา
ไปกินข้าวมดป้าช่วยกันกินหรือมดถ้ากินมดกะเอาไว้กินแมลง กินก็ข้าวแรง ถ้าข้าวโต๊ะก็อย่างนี้เนี่ยไปดิน เก็บ ไปดิน
ไอ้
เนี่ย
ครับ
เนี่ยอย่างเนี่ยข้าวเหรอ
อันนี้คือกางเกง
ครับ
อยู่หน้าโต๊ะนี่ลูก
ที่เขาชอบมาก
เก็บ
เหมือน
เก็บไปที่ไกลไหม
เที่ยว แต่ของอัญญาแหละ
อืม
ที่เอิญหมา
กินมดกับเก็บข้าวไว้กินข้าวแรงนะไม่กินแมลง อ้าว เอาแล้วกินทุเรียนหมดแล้วเหรอ
ยังครับ
เอามากินมันมดนะลูกเดี๋ยวแมงวันตอมเนาะ กินมันมดไปเลย มากินมาเก็บก็เอาใส่กล่องไว้ใส่ตู้เย็นไว้
เพื่อนกินหมดแล้ว
อย่าไปนี่ ลงมันเตาแห้งมั้งเนาะ กินน้ำมดขอเสียงจากขอเสียนั่น พอแล้วพอแล้ว
ดูจันมาก
แล้ววันนี้เป็นตอนที่เข้าอย่างครับ
กินข้าวกัน
แกงเผ็ดไก่
อ่าแกงเฮ็ดแกงเฮ็ดใส่ไก่แกงอย่างแกงเฮ็ด
แต่ แกงเผ็ดไก่แล้วก็
แต่งเพชรก่อนแล้วก็
เอ้ยไม่
อย่างน่ะ
ก็วุ้นเส้นเดี๋ยวก็ ไม่วุ้นเส้น
ข้าวนั่งๆเอาข้าวใส่เยอะๆดิ
วุ้นเส้น
อืม
วุ้นเส้น
ข้าวใส่มากเลย
ต้มจืด
อ๋อต้มจืด
แม่น บางทีนกนี้ต้มจืดจะอัน
กินต้มมะล่าให้ยายต้มมะล่าให้กินนะลูก มะล่าเป็นยามีประโยชน์นะ
ต้มมาละ
ผมจะเอามะล่า
แล้วเขาจะเอาหมูก็อย่างก็ วุ้นเส้นผสมกันแล้วก็จะเอายัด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 
ยัดไส้ก็ได้ว่ายัดก็ได้แล้วแต่ถ้าชอบยัดไส้ก็ยัด
โอ้ย เอาหน่อยนิดนึงแต่มันขม
กับ
ไม่ใช่เขาเอาข้างในออกแล้วแต่กลิ่นยังขมอยู่
ติดปากนะดิน
ข้างใน
ดิน
ถ้าเขาเอา
เข้า
มันก็หวาน
เข้าติดปากลูกเข้านี้กะ
กรอบ กรอบ
เดี๋ยวมันหล่นกะ
มันว่า
<laughs> แม่ลืมไปล้างมือนะ กิ๋นแล้วล้างมือด้วยนะ ล้างปากบ้วนปากนะ
ไปกิน ฮะแซ่บก็
แซ่บ
พ่อไปได้ไงมันกินเลอะเนี่ย พอฆ่าตัวเนี่ย
กิ๋นให้หมดไปเลยนะ คุณพลอยใส่อิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้วเจ้ากระเพาะน้อยเดียว
กิ๋นน้อยเดียวอะข้าวยังเหลืออยู่เลยอะกิ๋นแต่จี๊ดเหรอ
<laughs> พ่อถูกตกว่า
ฮะ กิ๋นแต่แสวเหรอ ข้าวกิ๋นข้าวเลยจ้าไปให้มันเหลือนะคะ
กินแต่แซ่บ ต้องกินข้าวอยู่
เอางาทำงาทำนะเหนื่อยนะ ข้าวลูก อย่ากินทิ้งขว้างนะลูก
ไอดินดูมา
กินข้าวหมดแล้วนะไปนี้เหลือหน้าก็นะข้าวอ่ะ
นัก
ฮะ
ครับ
ถ้ากินแบบว่าเราเก็บไป ไม่ไหวแล้วก็เอาไปกินต่อ อ้าวน้องดาอาบน้ำละ ดาวเอากี่ข้าวไปดินต่อ
น้ำอะไรเจ้า
ดาวน้องดากินทุเรียนหมดยัง
ยังหมาหมดเดี๋ยวนี้เดียว
เอากินเอาข้าวไปเอาข้าวไปดินกินด้วยป่ะกินกับข้าวไป กินน้ำมันมดป่ะ น้องดากินข้าวหมด ไปดินเอากล้องขยับน้องดาหันน้องดาน้อยเลยลูก
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวก่อนดิน ดิน มากินให้มันอิ่มก่อน อย่าเล่นกินให้หมดก่อนกินให้อิ่มแล้วล้างมือแล้วก็เคลียร์โต๊ะเรียบร้อยก็ไปเล่น อย่าทิ้งไว้มาเอา ดินเอากล้องหันมาน้องดาน้อยน้องดาขยับมาหาพี่ดิน เอากล้องหันมาน้องดาน้อยกะ
นะ
ฮะ
เออ อันดากินให้หมดกินทุเรียนมันหมด จะได้เก็บ ได้ยินก่อน กินทุเรียนมันหมดจะได้เก็บ
เจ้า
จะเคลียร์โต๊ะเอาผ้าเช็ดโต๊ะ เข้ามันหกเอาไปที่ใจ เอาดินหันหน้ามาหาน้องดาอยู่เออ ล้ำแหละ
จำเจ้า
กินข้าวหมดไปเลยถ้ากินหมดกินหมดไปเลยลูกไม่ต้องมันเหลือไว้มันเสียดายข้าว นี่ก็
กล้องอ่ะ
ป้าไม่ได้ปีนมันปีนคนเดียวป้าไม่ได้ทำเลยเนี่ย ปิดกล้องหนูเฉยเลยอ่ะ มันปิดเองอ่ะ อ้าวบ๊ายบาย ไปเลยไปบ้วนปากไปล้างมือหน่อยกินแล้วนะ ก็กิน
กินก็
ล้างมือข้าว
ไม่ก็คุยก่อนนี่เรานี่ไงทำนี่คลิปอยู่
นะ อ๋อจะตรงนี้อ๋อ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวมาตรงนี้
ไม่เป็นไร ก็เนี่ยเขาเรื่องอยู่หน้ากล้องดีๆอยู่คุยก่อนดี
กินได้หมดเลยข้าวอ่ะดิน ห้ามเหลือกินหมดเลยครับ น้องดาช่วยดินกินข้าวหมดเลยน้องดินน้องดา กินข้าวหมดเลยห้ามเหลือ อ่านไปไหนมา
นี่นี่หาเจ้าจ้าหูโมันโต๊ะเลยเขาก็
น้องดากินให้หมด น้องดาช่วยดินกินให้หมดเลยหยวมเลยย่ำอ้าว
อย่างนี้ นะแล้วมึงไปเจ้า
อาหารกล้องอ้าว กินหมดเลยกินข้าวหมดเลย
นี่คือเสือ
อ้าวกินข้าวกับทุเรียนก็ได้กินเลยเอาข้าวใส่ตัว กินทุเรียนแล้วเอาข้าวใส่ตัว ตักกินเลยลูกตักข้าวไปเลย อ้าว ดินมากินให้หมดนะดิน แปลว่ากินให้มันอิ่มก่อนถ้าอิ่มแล้วไปล้างมือล้างปากแล้วไปเล่นเนี่ย ไปเล่นทุกอย่างล้างมือเลอะเทอะ
ยุ
ไปล้างมือด้วย
แล้วปอยสายไปไหนวะ
อยู่ข้างๆเลย อิ่มแล้ว กินให้หมดเลยข้าวอ่ะน้องดาช่วยอ่ะ
แล้วเพื่อนไปไหนแล้วล่ะเพื่อนอยู่ตรงไหนอะ
นั่งอยู่ข้างๆเนาะ
โยสัตว์
ฮะ
อยู่ข้างๆจ้ะ กินน้ำมดเลยข้าวอ่ะไปดิน
อยู่ข้างนี้เนี่ย ตรงเนี้ย
ป้าป้าป้าหูอยู่ตรงไหนว่าเห็นแล้ว
อยู่ตรงหลังปูนอ่ะ
อืมอืมอยู่ไหนกะหูว่าน่ะบริเวณบ้านอ่ะนึกออกหมดอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงบ้านปูน
แล้ว ปอยสายจับล็อกคอเลยเนี่ย
อืม เอากินกินนี่เอ็มเอ็ม กินน้ำมด เออปูนปูนปูนไหนไหนก็ปูนปูนก็กินก่อน อย่าปูนปูนปูนนะไก่แต่ อ้าว ก็ปูน ไม่ได้กินจะกะว่าปูนเนี่ย ก็ได้กินจะอิ่มนะครับปูน
มาเออห้ามวางเตียได้ก่อน
ไอ้อย่างก็
ห้ามวางเตีย
ไอ้อย่าง
ห้ามวางเตีย
อ่าห้ามวางแต่ก็กินกันอ่ะ หันกล้องน้องน้องนี้หันกล้องน้องดาน้อยลูก
ได้ตัวไปดูใคร
อยู่ไหน
ลูก ไปของ
อยู่อ่ะ
เอาน้องดากินหมดหรือยังอ่ะ ไอ้อย่างกัน
มันน้ำดา
อ่ะหมดค่ะแต่ว่าข้าวน้อยเดียวเนี่ยมื้อน่ะฮะ ตักกินตักกินดีๆอ่ะ เอา
โอ้ยมันยืด
เอาวางดีๆเดี๋ยวมันตกไปที่อื่น มื้อหน่วมกินเลย
พอ พอดู
น้องดา
ไม่แก่เนี่ย
แล้วเว้ย
เนี่ยมันแดงตัว แบบ
น้องดากินแล้วอย่าลืมล้างมือนะล้างปากนะดีดินดา
ว้าวเมสซี่
เก็บของแล้วก็เช็ดโต๊ะนั่นนั่นนั่นง่ายเลยเดี๋ยวคว่ำแล้วลูก
ไอ้ยอดฟอนี่นี่
ลิ้นยศลิ้นยศ ลิ้นยศลิ้นยศ
ขออันนี้ขอตาเหล็กหนึ่งออกดิตาเหล็กหนึ่งออกเก่ง
มันคือผู้เลี้ยงหนูอะอบ เอออบโรงเรียนอบโรงเรียนอบเดือนเพ็ญเอาอบโรงเรียนอยู่เดือนเพ็ญ อันนี้ดินยศดินยศนะ อ่ะไปไหนมา น้องดากินกันลูก เลือกปากนะพี่ดิน ดินดูด้วย เออ อะอย่างนี้เข้าจำมดแล้วของกินยังอยู่เหมือนเดิม ดินสีข้าวมดลงเหลือน้อยเดียวเลยเสียดายข้าว เอาข้าวใส่ปากเยอะ น้องดาเอาข้าวใส่ปากตัวลูก
เอา
กินนั่งๆยำๆอย่ามันวิ่งออกประตูประตันเนาะ อยากสูงเหรอ
คนนี้มันเก่งนะ
อ่ะอยากสูงกินข้าวเยอะได้ตัวยังไง ออกกำลังกายเยอะๆได้ยืดแข้งยืดขา ได้สูงก็ล่ะอยากสูงเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะมันเลอะนะดินเลอะนะดินมือเลอะนะ ดินเอ้ย
ครับ
นั่งกินดีๆลูก นะเอาไม้ยมมาแล้วเอาก้านมายมมาให้ลูกป้าก่อนเร็ว เร็วแต่ นี่เอาก้านมายม ก้านมายมเหมือนก้านหนูเอาไปตรงนู้น เอาออกไปเอาไปขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นก้านมายมไม่ใช่ก้านหนู กูจะเอาก้านมายม ต้นมะยมนะ
ตัดมาแล้ว
เอาเก็บไว้ไปวานน้องดาเก็บไว้เนอะ ป้าว่าก้านมะยมหรือไม่ก้านหนูนะ ถามย้ายดิก้านมะยมก้านอะไรอ่ะถามย้ายดิ
ยายก้าเหมือนยงก้านจะได้นะก้านเหมือนยง
เอาก้านมะยมมาตีไม่ดีเล่าลึกนะ สายก็ไปบินสัก
ไหนน้องพลอยใสทำอะไรอยู่ล่ะ
นั่ง
ไหนอันดาหันนี้
นั่งอยู่
นั่งคู่กับพี่พลอยใสเร็ว เออมานั่งคู่กันอ่านั่งเลย
อืม
มา
ใส่ใส่อัน
ไม่อายหรอก
Happy birthday สายฟ้า
อ่านั่นน่ะมานั่งข้างกล้องเลยเออ
เอากินนะน้องดากินข้าวหมดแล้วช่วยไปดินกินให้หมดใจ
กินหมดแล้วค่ะแค่นี้ค่ะ
ไหน
อ่าเก่งมากเอา
ไหนอันดากับพี่พลอยใสเราเอาหน้าชิดกันนี้ หน้าชิดกันนี้
<laughs> ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ถ่ายรูปหนึ่งสองสามแชะ
วันนี้
เปลี่ยนท่าหนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสามแชะไม่ตบกล้องอ่ะหนึ่งสองสามแชะ
<laughs>
หนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสามแชะ
มีหลับตาข้างเดียว
หนึ่งไม่หนึ่งสองสามแชะ
<laughs>
หนึ่งสองสามแชะอะไร
อ่ะ
ผีหลอก
เอาดิน ดินกินข้าวหมดลูกเอามาไม่บายกันมา
ไอ้เนี่ยมาพูดหน้าจอปวดโขด
ซองไข่หันนี่ซองอย่าง
เดินหน้า หน้าก็ไม่ตก
เอามาดินมาบายบายดินมา ดามาบาย น้องไปใส่
แต่หมดตัวแล้ว
มาบายบายทำหัวใจก่อนเร็ว
ทำหัวใจเร็วจะไปแล้ว
เอาทำหัวใจก่อนเร็วมาทำหัวใจก่อนพี่ว่า อาบน้ำกับทำหัวใจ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  เอาหัวใจเอามือโป้งกัน
อะไรมันมา
เอามือโป้งกันจ้ะ ง่ายดีง่ายดีบายบายจุ๊บตัวจุ๊บ
บ๊ายบาย
เอาจุ๊บทำหัวใจมันสวยๆทำหัวใจมันสวยๆก่อน เอาทำหัวใจมันสวยๆ ยังไง เอาให้มันสวยๆ ผมทำพิษ <laughs> โอเคบายบาย
แบบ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 